นะคะ
มาค่ะ
เรียนเรื่องใหม่กัน
อัปปนาชวนะ
มาดูตามหลักสูตรกันนะ หลักสูตรหน้า 103 104 นะคะ มาดูความหมายกันก่อน วันนี้เราจะเรียนในส่วนของอัปปนา ชวนะมโนทวารวิถี ดูความหมายกัน อัปปะแปลว่าแนบแน่นนะคะ ตัวนี้นะ
ปากแปลว่า
แนบแน่น อะไรที่แนบแน่น เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูว่าอะไรเอ่ย <laughs> ชวนะเนี่ย ต้องเป็นจิตที่ทำหน้าที่ที่แนบแน่นเลย นะ เอาเขียนไปก่อน 18 18 บวกกับ 4 18 บวก 8 แล้วกันนะ เอาให้หมดเลย
103เลยคะ
ข้างล่างนิดนึงอะแม่103
ค่ะ อชว 103 ค่ะ มโนใจทวารทางวิถี ทางเดินนะ ทางเดิน ประตูใจนะ อันนี้ประตูใจทวารไว้ประตู มโนก็คือใจ จิตที่ แนบแน่นทางใจ มีเจ็ดวิถีก็คือ อาทิกมิกะฌานวิถี ทุกหัวข้อต้องมีคำว่าวิถีวิถีนะคะ อาทิกมิกฌาน ฌานสมาปัตติวิถี ปาทกฌานวิถี อภิญญาวิถี มัคคะวิถี ผลสมาปัตติวิถี นิโรธสมาปัตติวิถี
ปัดติ
ดูนะ อาทิเนี่ย ก็คือครั้งแรกเลย นะคะ อาทิแปลว่าครั้งแรกเลย
อาทิครั้งแรก
คือฌานเนี่ยเกิดครั้งแรก นะคะ ฌานที่เกิดครั้งแรก ทีนี้เมื่อฌานที่เกิดครั้งแรกแล้ว ต้องมีการเข้า สมาปัตติแปลว่าการเข้าอยู่สมาบัตินะคะ สมาบัติแปลว่าการเข้าอยู่ การเข้าอยู่ใน ถ้าว่าโดยคำว่าฌานเนี่ยนะ เดี๋ยวอาจารย์ขยายคำนี้อีกทีหนึ่งก่อน คำว่าฌานเนี่ย
แปลว่าครั้งแรก
แปลว่าเพ่ง กับเผา จำตรงนี้ให้ดีนะคะ เพ่งกับเผา อันนี้เพ่งอะไร เพ่งอารมณ์ เผาอะไร ไม่ได้เผาอารมณ์ แต่เผาธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ เผาธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อความสงบนะ ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าอะไร ว่าโดยสภาวะเลยโลภะ โทสะ โมหะ
อะโลภะ
ถีนะ
ถีนมิทะ
มิทะ วิจิกิจฉา อุทธัจจะ กุกุจจะ หกอย่าง ธรรมที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ย ปฏิปักษ์ต่อการที่ทำให้ ความแนบแน่นจะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีอยู่หกอย่างเรียกว่านิวรณ์หก จำได้ไหมคะนิวรณ์ นิวรณะ นิวรณ์ นิวรณ์มีหก โลภะโทสะโมหะถีนมิทะ วิจิกิจฉาอุทธัจจกุกุจจะ เอาอุทธัจจกุกุจจะเนี่ยเอามาไว้ด้วยกันเป็นนิวรณ์ใกล้เคียงกันนี่สภาวะเขาใกล้เคียงกันค่ะ นะเอามาใช้ ในหัวข้อเดียวกัน การเข้าอยู่ใน ช่วงที่ เผา คำว่าเผาตรงนี้ก็คือข่ม นะ เผาตัวนี้นะฮะ อันเนี้ยเป็นข่ม ข่มโดยความเป็น วิกขัมภนประหาร ข่มชั่วขณะใช่ไหมคะเนี่ย การประหารมีสามประหาร การประหารนี่เขาจะต้องประหารได้สาม
ไก่ช่าง
การประหารเนี่ย มีสาม คือ ตะทังคะ ประหาร วิกขัมภนะประหาร สมุจเฉทประหาร ปหานะหรือว่าประหารเนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นการละ แบบ ชั่วคราว ละแบบชั่วคราวเรียกว่าตทังคะ ละแบบข่ม เรียกว่าวิคัมพนะ ละแบบเด็ดขาดเรียกว่าสมุจเฉทะ เด็ดขาดนี่ก็คือเด็ดแล้วก็ต้องขาดเลยนะ มุ่งหมายว่า รู้ความจริงแล้วก็รู้เลย หมายถึงว่าสภาวะใดเป็นรูปก็รู้นั่นเป็นรูป สภาวะใดเป็นนามก็รู้ว่าเป็นนามเลย ก็เรียกว่า รู้เด็ดขาด ละเด็ดขาด ละอะไร ละพวกบาปอกุศลทั้งหลายเด็ดขาด ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไป คุยกันในเนื้อหา นะ ปาทกะฌาน อันนี้เป็นบาท ปาทกะเนี่ย ปาทะแปลว่าเบื้องต้น บาทเบื้องต้นเนี่ย ปาทะเนี่ย บาทเบื้องต้นที่จะทำให้อภิญญาเกิด ตัวนี้นะ ดูนะฮะ ปาทกะเนี่ยนะ บาทเบื้องต้นที่จะทำให้อภิญญาเกิด อภิญญา อภิญญาเนี่ย ในจิตเนี่ย อยู่ตรงไหนคะ 89 ดวงอะคะ มีไหมคะ
มีค่ะ
อยู่ข้างหลัง
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ข้างหลัง
อยู่ตรง
มีเหรอคะเนี่ย
ใน
อ๋อในนี้ไม่มี
ใน
<laughs> ในนี้ไม่มี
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 ค่ะ
อยู่ข้าง
ที่จริงอยู่ในอารูปครับ
อยู่ข้างหลัง
ตรง
รูป
ไม่ใช่
หลังรูปาวจระ
อยู่
หลังรูปาวจระเหรอคะ
หลังอารูป
หลังรูปาอันที่1กับอันที่3ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่รูปกุศลต้องมีอภิญญาเกิด รูปกริยาต้องมีอภิญญาเกิด
ใช่ใช่สองอัน
ค่ะ อภิญญา
เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้นะ อภิญญาเกิดจากการที่ได้ฌาน มรรคเนี่ยเป็นเรื่องมรรควิถีเป็นเรื่องของการละกิเลสโดยความเป็นสมุจเฉทะนะ ตัวมรรคนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสมุจเฉทะ ผลเกิดจากมรรคไม่มีระหว่างขั้นเป็นอากาลิโก นะ นิโรธะก็คือดับ นิโรธะแปลว่าดับ การเข้าอยู่ในความดับ สมาบัติก็คือเข้าอยู่ในความดับ อันเนี้ยเข้าอยู่ในผลก็คือ เสวยผล นี่เสวยผล เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปอธิบาย ในความเข้าใจ เนื้อหากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้จะพาพวกท่านทั้งหลายเนี่ยเข้ามาดูในเนื้อหา หน้า 103 104 105 ทำความเข้าใจใน คำพูดที่ท่านให้เราได้เรียนรู้ก่อน หน้า103นี่นะฮะตามหลักสูตรนะ อัปปนาชวนะมโนทวารวิถีเป็นมโนทวารวิถีที่ยก
ยก อับ
อัปปนาชวนะขึ้นเป็นประธาน
เป็นประธาน
ทีนี้คำว่าอัปปนาเนี่ยนะชวนะเนี่ยนะคะแยกกัน ชวนะก็คือจิตที่
ต้อง
ทำหน้าที่เสพอารมณ์ และจิตที่ทำหน้าที่เสพอารมณ์ในที่นี้เนี่ยจะต้องแนบแน่นด้วยนะ คือแนบแล้วก็แน่น แนบกันแล้วก็แน่นนะคะ นี่มาดูนะคะว่า โดยมีญาณสัมปยุตตกามาวจรชวนะ8ดวงดวงใดดวงหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าปริกรรมอุปจาระเป็นต้นเกิดขึ้นเป็นบาทรองรับอัปปนาชวนะเหล่านี้ดังนั้นจึงควรทราบคำย่อคำเต็มและความหมายในอัปปนาวิถีเป็นเบื้องต้นดังต่อไปนี้เดี๋ยวขอขยายความตรงนี้ก่อน ดูหนังสือหน้า104ด้วยกันก่อนนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะบนกระดานเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะ104มีญาณสัมปยุตกามาวจระชวนะ8ดวง8ดวงนี้ก็คือมีมกุ34มกิ34นะ เขียนไว้ด้วยนะคะ8ดวงเนี้ยนะดวงใดดวงหนึ่ง ก็คือมกุ34มกิ34ซึ่งเป็นจิตที่เป็นบาทเบื้องต้นนะคะ จิตที่ เป็นกามาวจระชวนะ8ดวงเป็นมกุ34มกิ34ดวงใดดวงหนึ่งนี้ชื่อว่าปริกรรมอุปจาระ
ค่ะ
อนุโลมโคตรภูและโวทาน เห็นตัวหนังสือดำๆตรงกลางไหมคะ
ครับ
เห็น
นั่นแหละนะ
ค่ะ
เกิดขึ้นเป็นบาท
แปด
รองรับ อัปปนาชวนะ คือมหกุ9มหกิ9อัปชะ อัปชะตัวนี้ก็คือ
อ๋อ
มหกุ9มหกิ9เขียนไว้ด้วยนะคะเขียนได้ให้เขียนนะ
มอกุ34มกี่34ใช่ไหม
ไม่ใช่
แปดดวงอ่ะ
ไม่
อ๋อใช่ มกู34 มกี่ 34
เขียนไม่ทันนะ
มกุ34มกิ34 ค่ะ
ใช่ถ้าเป็นอัปปนาก็ 9ดวงครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ ตรงนี้บอกว่า เอาขอสำนวนอีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ
คุณเอ
โดย
บอกมา
เกิดขึ้นเอาตั้งแต่แรกนะโดยมีญาณสัมปยุตตกามาวจระ
สมยุตกามาว
ชื่อเขียนว่าญาณะใช่ไหม
ชาว ญาณสัมปยุต
ญาณสัมปยุต
สัมปยุต
กามา
และ
ตกามาวจระ
กามา
กามาวาจระ
วจ
จระ
ระ
แปดดวง
ยุตตะครับ
ชวนะ
ฮะ
แปด
ยุต
กามาวจรยุต
ญาณ
กาม
สัมปยุตตะ
ปยุต ยุตตะกามาวจระ
ครับกามาวจระชาวนะ
ยุตตะกามา วจระชวนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แปดดวงครับ
8ใช่ไหมคะ 8ดวง แล้วก็บอกว่าเป็นดวงใดดวงหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดวงใดดวงหนึ่งเลย
ซึ่งมีชื่อว่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะตีตรงนี้ให้ออกก่อน
ครับ ครับ
ดวงใด ดวง
จิตที่ชื่อว่าญาณสัมปยุตเป็นจิตที่ประกอบด้วยปัญญา สัมปยุตเนี่ย สัมปยุตแปลว่าประกอบ สัมปยุตเนี่ยแปลว่าประกอบ แยกคำ ญาณะเนี่ยก็คือตัวปัญญา กามาวจระชวนะ 8ดวง เนี่ย กามาวจระนี่ต้องเป็นจิตที่เป็นกามจิต ถูกไหมคะ กามาวจระเนี่ยต้องเป็นกามจิตนะ
ครับ
ญาณ
เนี่ย
ปัญญา
ต้องทำหน้าที่ชวนะด้วยใช่ไหมคะ ถูกไหม
ครับ
ต้องทำหน้าที่ชวนะด้วยนะ ชวนะแปลว่าอะไรนะคะ ชวนะแปลว่าเสพอารมณ์ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
จิตทั้งหมด8ดวงเนี้ยเขาเสพอารมณ์ และ8ดวงนี้คืออะไร ก็คือม
มกุมกุ34แล้วก็
กุสัมสี
มกิ34
แล้วก็ม กิ
ครับ
สัมสี่ คือดวงใดดวงหนึ่งด้วยนะ
ครับ
ทีนี้ ออกมาเขียน ว่า ถ้าจิตที่เป็นมกุสัมสี่มกิสัมสี่เนี่ย ที่บอกว่าเขาทำหน้าที่ปริอุนุโค รูปแบบของวิถีจิตนะคะ อัปปนาชวนะเนี่ย เป็นจิตที่เกิดทางใจ
ครับ
เกิดทาง มโนทวาร
ครับ
อันเนี้ยเกิดทางใจ
ครับ
เพราะนั้นเมื่อเกิดทางใจ วิถีที่เกิดทางใจมันก็ต้องเป็นพระนะทะมา ช้าง ช้างเนี่ยเป็นปริละ อุ นุ โค ดูนะคะ รูปแบบวิธีนะ
อ่า
ถ้าหากว่าเป็นวิธีทางใจจะต้อง พระตีนะทะก็ได้หรือว่าพระนะทะก็ได้ มีตีก็ได้ไม่มีตีก็ได้จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
มา เนี่ย ปริอุนุ ปริกรรมอุปจาระอนุโลมโคตรภู เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นม อุสัมสี่หรือไม่ก็เป็นม กิ
สามสี่
สัมสี่ มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่มหากริยา
มหากริยา
ญาณสัมปยุตตจิตสี่ เนี่ย ดูนะดูด้วยกันมกุสามสี่อยู่ตรงนี้ เห็นนะคะแล้วก็มกิสามสี่นะ เอาสี่ดวงบนสี่ดวงล่างเนี้ยมาทำหน้าที่ปริอุนุโค แล้วปริอุนุโคเนี่ยคืออะไรบ้าง มาดูพร้อมกันนะจะได้เข้าใจนะคะ
ครับ
หัวข้อที่หนึ่งปริก็คือปริกรรม บริกรรม
อ๋อบริกรรม
ที่เราใช้คำว่าบริกรรม
ครับ
กามชวนะที่ชื่อว่าปริกรรมเพราะว่าเป็นเหตุแห่งการจัดแจงปรุงแต่งเพื่อให้อัปปนาชวนะกล่าวคือฌานอภิญญามรรคและผลเกิดขึ้นฉะนั้นจึงชื่อว่าปริกรรม ดังแสดงวจนัตถะว่าอินทริยสมตาทีหิปริโตภาเคหิ อัปปนาคริยติ สัจชียติเอเตนาติเท่ากับปริกัมมัง พระโยคีบุคคลพึงจัดแจงปรุงแต่งอัปปนาเป็นส่วน